สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปอกเปลือกถั่วลูกไก่นะครับเป็นวิธีที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีก็สามารถปอกเปลือกถั่วลูกไก่ได้เลยครับก่อนที่จะไปดูวิธีการทำยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยการนำถั่วลูกไก่ไปล้างแล้วก็แช่น้ำให้สะอาดทิ้งไว้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับผมค้นพบอย่างหนึ่งว่ายิ่งเราแช่ถั่วนานเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งประหยัดแก๊สประหยัดค่าไฟเวลาเราเอาไปต้มนะครับเพราะมันจะใช้เวลาน้อยลง บางครั้งผมก็จะแช่ถั่วไว้ประมาณหนึ่งวันเลยนะครับ หลังจากที่เราแช่ถั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ สะเด็ดน้ำให้หมาดๆนะครับ แล้วก็นำมาตั้งไฟนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการปอกเปลือกก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะครับ ผมค้นพบว่าเราต้มถั่วสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาปอกเปลือกทีหลังเนี่ย มันจะต้องเอาไปโดนน้ำประปานะครับ แล้วการเก็บการยืดอายุการเก็บการใช้งานของถั่วเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ ผมเลยมองว่าเราควรจะปอกเปลือกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับ วิธีการง่ายมากเลยครับ ถั่วหนึ่งถุงเนี่ยผมใช้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ผมจะใช้เบกกิ้งโซดาอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โรยไปให้ทั่วถั่วลูกไก่ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนำมาผัดนะครับ เราจะผัดถั่วลูกไก่เนี่ยให้โดนความร้อนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วเบกกิ้งโซดาเนี่ยจะเข้าไปทำให้ถั่วลูกไก่ของเราเนี่ยมันเริ่มร่อนนะครับเปลือกมันจะเริ่มนุ่มลงแล้วก็ร่อนออกมาง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ควรจะผัดถั่วลูกไก่นานจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เปลือกถั่วลูกไก่อะครับเขาจะยุ่ย แล้วเวลาเราเอาไปล้างเนี่ยมันจะท่อตันได้ง่ายนะครับ เพราะมันจะยุ่ยเหมือนเป็น แบบมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราจะเอาทิ้ง เวลาเราจะเอาเปลือกไปทิ้งเนี่ยมันจะลำบากนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรจะเช็คถั่วไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าจะได้ให้ดีที่สุดเนี่ยก็ตอนนี้นะครับ ก็คือตอนที่เวลาเราเอามือมาบี้กับถั่วแล้วเนี่ยมันเริ่มร่อนแล้วนะครับ เนี่ยเป็นสัญญาณว่าถั่วใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะไม่ควรผัดต่อจากนี้แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะนำไปล้างเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะไปปอกเปลือกถั่วลูกไก่กันครับ นำถั่วลูกไก่ที่เราผัดนะครับ เติมน้ำให้ท่วมพอประมาณ หลังจากนั้นเราจะใช้มือนะครับทั้งสองข้างเนี่ยถูถั่วลูกไก่นะครับ เพื่อที่จะร่อนเปลือกถั่วลูกไก่ให้ออกมานะครับ เราก็ถูไปเรื่อยๆนะครับ จนเขาเริ่มหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยตัก เปลือกถั่วลูกไก่เนี่ยออกนะครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดเวลาที่สุดแล้วนะครับ การปอกเปลือกถั่วลูกไก่นะครับ มันก็จะทำให้เนื้อสัมผัสหรือว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามันลื่นแล้วก็มัน smooth นะครับ ก็จะทำให้เราเพิ่มอรรถรสในการทำอาหารของเราได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เอาจะเราจะเอาไปปั่นฮัมมูสหรือว่าจะเอาไปปั่นพูเร่หรือทำให้มันบดละเอียดเนี่ยมันก็จะเนียนมากเลยนะครับ เนียนกว่าการที่เราไม่ปอกเปลือกนะครับ เวลาเราจะเอาเปลือกถั่วลูกไก่ออกจากหม้อนะครับ เราสามารถเปิดน้ำให้เยอะแล้วเราก็ตีถั่วลูกไก่นะครับ ให้เปลือกเนี่ยมันลอยขึ้นมา แล้วเราก็ตักออกก็ได้นะครับ วิธีที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้ทั้งเอามือกวักออกบ้างนะครับ หรือเราจะใช้กระชอนนะครับ มาตักเลยก็ได้นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะ ผมว่าวิธีนี้เร็วขึ้นมากเลยนะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นการร่นระยะเวลาในการเอาเปลือกถั่วลูกไก่ออกจากหม้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปตั้งไฟนะครับ นำไปต้มเป็นปกติเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราแช่ถั่วตั้งแต่แรกนะครับ ยิ่งแช่นานก็จะยิ่งใช้เวลาน้อยลงนะครับ ผมจะใส่เกลือลงไปต้มเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ สารอาหารในถั่วเนี่ยมันไม่ออกมากับน้ำมากเกินไปนะครับ แล้วก็ยังเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับถั่วด้วยนะครับ หลังจากที่ต้มไปช่วงแรกนะครับ ผมแนะนำให้คอยก่อนนะครับ เพราะเขาจะมีฟองจากถั่วเนี่ยออกมาเยอะมาก เราก็ต้องตักทิ้งก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะลอยฟูขึ้นมาล้นหม้อเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยทิ้งไว้ต้มถั่วเป็นปกติเลยนะครับ ปกติเราจะเห็นคำแนะนำของคนอื่นนะครับ ที่เขาจะเอาไปต้มก่อนแล้วเราค่อยเอามาปอกเปลือกใช่ไหมครับ การทำวิธีแบบนี้เนี่ยมันทำให้ถั่วของเรานะครับ ถูกน้ำประปาอีกครั้งหนึ่งแล้วน้ำประปาเนี่ยมันมีพวกเชื้อแบคทีเรียอยู่ แล้วมันไม่ถูกการฆ่าเชื้อนะครับ การยืดอายุการเก็บของถั่วเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปอีกนะครับ แต่ในสูตรนี้เนี่ยผมจะ ล้างก่อน แล้วก็ปอกเปลือกก่อนแล้วเราค่อยต้มนะครับ หลังจากต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือเราเอามาทำ เรามาทำให้มันสุกแล้วเนี่ยเราจะไม่เอามาถูกน้ำประปาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อแล้วเราก็เก็บเข้าได้เลยนะครับ ก็จะทำให้การเก็บถั่วลูกไก่ของเรานะครับ ยืดอายุการเก็บได้นานขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการปอกเปลือกถั่วลูกไก่ แล้วก็วิธีการต้มนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำดูนะครับ แล้วได้ผลยังไงมาบอกกันบ้างนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ